เฮ้ย แอลโอรสมาทั้งทีที่นี่ด้วยมันต้องหาอะไรที่แบบว่าตลบหลังแอลโอรสซะหน่อย
แกเชื่อไหมผมใช้นิ้วเนี่ยเปิดนมได้เฮ้ยยัดลูก
อะไรนะ
ใช้นิ้วเปิดนมได้บางทีผมก็เสียดายนะ
ใช้
ตัวจริงหรอกตัวจริง
เฮ้ย เฮ้ยเฮียเป็นไรอะ สำหรับผู้ผลิตสินค้าและธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าของคุณหรือมาโปรโมทธุรกิจบริการของคุณติดต่อเรามาได้ที่ LINE @cokezero หรือทักแชทข้อความมาทางเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ได้เลยนะครับขอบคุณครับ ว่าไงครับยังครับขอประชุมกันอยู่ครับแอล พักผ่อนก่อนเดี๋ยวผมโทรไปบอกเพื่อน โอเค เดี๋ยวดูนะสวัสดีครับผมโค้กซีโร่นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ไวท์แคมป์จังหวัดสระบุรีนะครับเป็นสถานที่ที่พี่ยิ่งยังเติร์กจะมาจัดสถานที่ประกวดรอยสักนะครับในปีนี้ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยผมก็มากับชัดเจนนะครับมาเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ในช่วงของประกวดของรอยสักของผู้หญิง sexy lady girl อะไรเนี่ยนะผมจำไม่ได้แล้วนะแต่วันนี้เอิญว่า LO รถถังฝั่งธนอยู่ดีๆก็โทรมาบอกว่าปีนี้อยากจะมาร่วมงานกับพี่ยิ่งยังเติร์กเฮ้ย แอลโอรสมาทั้งทีที่นี่ด้วยมันต้องหาอะไรที่แบบว่าตลบหลังแอลโอรสซะหน่อยวันนี้ผมก็เลยได้เวลาแล้วครับเนี่ยฮะตอนนี้กำลังวางแผนกันอยู่นะทีมงานเราวางแผนกันอยู่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแอลโอรสเจอนั่นไงนั่นไงของโค้กซีโร่ไปหน้าแอลจะหน้าเด็กหรือเปล่าจะเป็นรถถังหรือจะเป็นรถลาก <laughs> ไปดูกัน พลาดไม่ได้เลยนะงานนี้ใช่ป่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันยังบอกเฮ้ยแก
ระแวง เรื่องระแวง
จะทำอะไรผมมั้ยเนี่ยแกจะมีอะไรถ่าย
เรื่องระแวงโค้ช
รู้ตาย
เออ
รู้ตายทันเรา
ใช่แต่ดีว่าเราไม่ได้ชวนมันมาไงมันมาเอง
พี่ไม่สวย
ใช่ทีเนี้ยถ้ามันเอะใจอะไรนิดนึงนะเสร็จเลย
game over
ถ้าพี่วิ่งไปปุ๊บแล้วแอลไม่ลงทำไม
โค้ชก็ต้องพอถึงน้องปุ๊บเนี่ยไอ้เขาช่วยหน่อยกูไม่ไหวหรืออะไรก็ว่าไป
ใช่ก็คือว่าเราลาก
ใช่ใช่
มันมาเพราะฉะนั้นกล้อง
ชั่วโมงบินเยอะ
ทุกมุมนี้ต้องแอบหมดเลยทุกอย่าง
ชั่วโมงบินเยอะด้วยจับทั้งข้างในข้างนอก
เข้าใจไหม เอาง่ายพอเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บอยากให้เห็นทีมงานมันก็แอบตั้งหลังต้นไม้อะไรเงี้ยโอเคป่ะนะรวมพลัง
ที่ผมไม่จับ เฮ้ย
ไป เอาแล้วนะครับเข้าแผนแล้วนะฮะเป้าหมายกำลังแสกดออยู่ LO รถเดี๋ยวจะรู้ ไม่ได้เจอกันนานแล้วเราอะ ต้องมาท้ากันหน่อยแล้วโอ้โหหิวเหรอ
หิวอะไรกล้องมาอะไรจู่โจมอะไรอ่ะคืออะไรและคืออะไร
ฮะ ABC บทดิ
เอากล้องมาทำไมก่อนทำอะไร
เดี๋ยวถ่ายเราไม่ได้เจอกันนานนั่งคุยหน่อย EP พิเศษ
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห ABC บทนี่นึกถึงวันวานอันนี้มาถ่ายรายการไงไหมน่ะมามีอะไรมาเล่นกับแกอย่างหนึ่งดีกว่า
อันนี้เดี๋ยวนะนอกเรื่องก่อนเนี่ย
ใช่นอกเรื่องก่อนอันนี้อะไรเอามีดมาเปิด
อ่ะ มีดเปิด
แกเชื่อไหมผมใช้นิ้วเนี่ยเปิดนมได้เฮ้ยยัดลูกฮะ
อะไรนะ
ใช้นิ้วเปิดนมได้
ใช้ นิ้วเปล่าเนี่ยนะ
ใช่
ไม่เคยเจอหรอกแกล้งบ้าไม่มีหรอก
อ้าวเล่นมันเอาน้อยไปลังหนึ่งพอแพ้
ไม่เอาดีมันเสียเวลาไม่เอา
เอาป่ะล่ะก็เนี่ยเอาก่อนเนี่ยเอาป่ะเนี่ยแล้วใช้นิ้วเปิดด้วยใช่ไหมต้องใช้นิ้วเปิดนะแล้วต้องเปิดด้วยนะเอาไหมลังหนึ่ง
และลังหนึ่งนี่คืออะไร
M100 ไง
M100 ลังหนึ่ง
ใช่
ใช้นิ้วเปิดนม
ใช่
ถ้าแกเปิดได้ผมให้ลังหนึ่ง
ใช่
ถ้าแกเปิดไม่ได้
ก็ผมก็ให้แกลังหนึ่ง
อ่ะติด
เอาป่ะติดอ่ะมา
เป็นพยานนะ
อ่ะ
อ่ะติดแล้ว
ดูนะครับหลายๆคนยังไม่เคยเห็นนะครับแบบเด็กๆยุคใหม่อาจจะไม่ค่อยเจอเมื่อกี้คือ
เดี๋ยวจูอ่ะนี่ อ่ะ ไม่มีสแตนไม่มีอะไรเลยนะ
ใช้แล้วต้องเปิดด้วยนะอ้าวเอายังดู เปิดนมดิ เปิด
ใช้นิ้วเดียวเปิด
เปิดนมดิ มัน ปัญหานี้มันเป็นปัญหาชาวกับปัญหาชาวบ้านนะครับซึ่งคนถามติดกับคนพูดเองแล้วถูกปะล่ะเปิดนมดิ
ใช่
อ้าวเปิด
นิ้วเดียว
ก็
สะกิดกู
ใช่
ให้กูเปิด บอกแล้วต้องระวังอยู่ไอ้รถถังอ่ะมีอะไรแปลกๆ
อ้าว จริงลังหนึ่งนะทีมงานถ้าไม่ให้นะถอดล้อรถออกนะ
ศรีนนชัยชัดๆเอาเหอะถึงว่าไม่ค่อยใหญ่ใครไปใกล้ชิดมันไหนแอล
อ้าวเข้าใจนิ้วเปิดลมเหรอเปิดลมเลยเปิดลมเลยทำไมอ่ะ
มา ก็ถ่ายหน่อยว่าเป็นไงมาไงไม่เจอกันนาน EP พิเศษเด็กๆก็ขอ
โอ้โห วันนี้ FC กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ
เปิดคลิปนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยนะ
ได้
โอเคสวัสดีครับผมต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับวันนี้ก็เป็น EP พิเศษนะครับมีแหลกกันนะครับก็เรามาเที่ยวงานพี่ยิ่งยังเติร์กนะมาเตรียมงานต้องบอกว่าปีนี้มีแอลโอรสมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษด้วยยอด
สุดยอดนะครับ
เพราะอะไรทำไมถึงมา
สุดยอดกินยังไม่ทันเสร็จเลยมาแล้ว
อ้าวเขาบอกให้เปิดคลิปแบบนี้เลยเพราะอะไรทำไมถึงปีนี้ถึงมาร่วมงานพี่ยิ่งยังเติร์ก
มีหลายประเด็นนะปีแล้วหนึ่งเลยผมไม่รู้สองเลยผมยังไม่เข้ามาสู่วงการสักแบบเต็มตัว
แล้ว
แล้วก็
ปีนี้ยังไง
ผมมาไปรู้จักกับเพื่อนผมก็คืออาจารย์ที่สอนผมนั่นแหละก็คือโกแหลมสุดเซอร์นะครับ
โอ้แหลมสุดเซอร์
โกแหลมสุดเซอร์เป็นคนสอนผม
เขาเป็นอาจารย์สัก
ใช่ก็เลย คุยเรื่องพี่ยิ่งบ่อยว่าพี่ยิ่งคือ
โอ้ยผู้โดยสารตกผู้โดยสารตก
ใครเป็นไง
อุ้ย กล้องจับทันนะวะผู้โดยสารตก ถ้าอยู่ข้างในนี่โดนอำเละแล้วเนี่ย
พี่ยิ่งเป็นใครอะไรยังไงประมาณนี้ผมก็เลยแบบว่าเข้าไปศึกษาแกแล้วก็ดูผลงานไม่ต้องดูคนไกลตัวหรอกไม่ต้องดูจากเพื่อนก็ได้เพราะเราก็งานแก้เยอะเหมือนกันผมก็แก้ทั้งตัวแต่ของเพื่อนพี่ยิ่งแก้ไหมผมตัวแหลมแก้
อ๋ออันนี้งานโกแหลมหมดเลยใช่ป่ะแก้ของแอลโอรสเนี่ยนะหมดเลยเหรอโอ้โห
ใช่ งานของโกแหลม
เหงื่อเป็นเม็ดเลยนะ
ใช่วันนั้นบังเอิญเราไม่ได้คุยกันมัน50 ปีแล้ว
50 ปีแล้ว
50 ปี50 ปี11 เดือน
มึงคนหรือจอมยุทธเนี่ย
ผมขึ้นมาจากเขาหนิงซานแล้วก็ขึ้นไปโทรหาเพื่อน
อันนี้เรื่องจริงนะอย่า
ก็เลย ใช่เรื่องจริงก็คือแล้วผมก็โค้กเนี่ยไม่ได้คุยกันนานแล้ววันนั้นบังเอิญโทรคุยกัน
เอาดี
เรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็คุยกันก็เลยแวะมาเรื่องสักเพราะว่าเพื่อนอยู่ร้านพี่ยิ่งไปอยู่แล้ว
สักผมสักประจำอยู่ร้านพี่ยิ่ง
ใช่สักอยู่ร้านพี่ยิ่งเราก็คุยกันพอคุยกันเสร็จปุ๊บก็ได้มีโอกาสมาดูพื้นที่ก่อนสถานที่จัดงานสระบุรีไว้แคมป์พอมาดูเสร็จปุ๊บก็นัดเปิดแคมป์จริงๆวันที่ 3-4 พฤศจิ
วันที่3 งานจริงๆคือวันที่3 ที่
กายน 3-4 พฤศจิกผมก็เลยตบปากรับคำเลยเพราะปกติผมจะไม่ค่อยไปไหนเพื่อนก็รู้
4 ใช่
ผมจะอยู่ในถ้ำจำศีลของผมใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันตรงตัวผมเพราะว่าผมอะชอบเรื่องสักมาก ผลงานก็เริ่มมีออกมาให้ดูกันพอสมควรแล้วว่าตอนนี้ฝีมือผมระดับไหน
เพราะฉะนั้นน้องๆถามมาว่าพี่โค้ครับพี่แอลโอรสเนี่ยทำไมช่วงนี้เขาไม่ได้ทำช่อง YouTube ไม่ได้มาออกสื่อออกอะไรกับพี่โค้กเลยเพราะอะไรบอกน้องๆหน่อย
มันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเราคบกันแบบคนโตแล้วเราไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันทุกวันแต่ความเป็นเพื่อนเราอะยัง 100% อยู่เราก็มีโทรคุยกันบ้างแต่อาจจะไม่ได้ไปมาหาสู่กันเพราะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
นั่นอะไรเนี่ยหน้าที่เนี่ยคืออะไร
เพื่อทำงานผมทำงานใช่ไหมตอนนี้ผมก็หายไปพักหนึ่งก็คือไปช่วยเรนูเปิดร้านขนมอยู่
เรนูนั่นก็คือภรรยาสุดสวยนั่นเอง
ไปช่วยเรนูทำร้านขนมคอนเฟกแบบจริงจังเลยแบบเต็มร้อยเลยจริงจังจังแล้วก็จะมีขายของหน้าบ้านด้วยเปิดร้านข้าวหมูทอดด้วยอะไรหลายอย่างประมาณนี้แล้วก็ยุ่งอยู่กับสักเพราะสักทั้งวันเหมือนกัน
สักด้วยเหรอ
สักด้วยสักด้วย
จากที่เราเรียนรู้กับอาจารย์แหลมเนี่ยมาสักตัวเรา
ได้สัก
จนเราเรียนซึมซับมาเป็นอาจารย์สักเลยเหรอโอ้โห
ใช่เรียน ใช่เพราะว่าผมอะสักเป็นอยู่แล้วเดิมทีอะ
ครับ
เราแค่แบบมาเอาวิชาเพิ่มวิชาเพิ่มประมาณหนึ่งเพื่อที่แบบผลงานออกมาจะได้ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่
แล้วแต่ก่อนคือ L มีพื้นฐานสักมือถูกปะ
ใช่ผมสักได้อยู่แล้วไง
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็สักได้
สักมือหรือเครื่อง
สักเครื่องมือเลยสักได้หมด
โอ้โหพัฒนามาเป็นเครื่องแล้วเหรอโอ้โหสุดยอด
ใช่ไม่น่าเป็นเครื่อง ผมก็ทำหลายๆอย่างรวมกันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแบบเข้าสังคมเท่าไหร่ไม่ได้ไปพบปะเพื่อนงานเงินไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปหาใครเลยเพราะว่าเราต้องโฟกัสที่ตัวเองอยู่ตอนนี้มันเป็นยุคทำมาหากินเนอะมีงานถ่ายด้วยมีหนังด้วยเดือนหน้าก็มีเรื่องนึงนะครับเรื่อง
ครับ มีหนังใหม่เข้ามาอีกด้วยนอกจาก
มีหนังใหม่เข้ามาเรื่องนึง
โอรสแก๊งเตอร์แล้วเนี่ยมีหนังใหม่ด้วยเหรอโอ้โหสุดยอด
ใช่ครับ ใช่เรื่องหนึ่ง ประมาณนี้ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงแบบผมทำหุ่นด้วยเพราะตอนนี้ผมยังอ้วนอยู่เพราะว่าเหมือนแบบน้ำหนักผมขึ้นขึ้นลงเพื่อน
นะฮะ
เดี๋ยวฟิตเดี๋ยวปล่อยตัวประมาณนี้อันนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแต่ยังต้องลดพุงนะครับ
นี่ คือมันแข็งจริงเลยนะเว้ยมันแบบ ไม่ต้องเบ่งอ่ะเมื่อกี้กดแม่งก็แข็งแล้วอ่ะ
ตรงนี้กดก็แข็ง มีหนังด้วยมีอะไรด้วยก็เริ่มกลับมาทำช่องแล้ว
อ่า
เริ่มกลับเข้ามาทำ YouTube ผลิตคลิปแกล้งออกมาไว้พอสมควรและรอปล่อยแต่ยังไม่ได้ปล่อยก็ฝากติดตามกันด้วยทุกคนรู้อยู่แล้วช่องไหน
อ่ะ
แล้วก็ฝากติดตามหลายๆช่องด้วยแล้วกันเพราะช่วงนี้ผมจะทำอยู่หลายๆช่อง
แล้วมันมีคำถามว่าเอาเรื่องแรกก่อนเลยผมตั้งใจมาถามว่าถ้าเจอแอลเลยถามให้พวก FC หน่อยหนังพี่แอลโอรสเนี่ยแก๊งเตอร์เนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาฉายให้แบบน้องๆได้เห็น
หนังอ่ะ จริงๆมันเป็นอย่างงี้ครับจริงๆอ่ะคิวถ่ายไม่เกินสิ้นปีแต่ครั้นี้ปัญหามันมีติดขัดนิดหน่อยก็คือเราต้องปรับบทเยอะครับเพราะว่าบางทีบทปรับส่งแล้วยังไม่ได้ก็คือต้องปรับส่งใหม่
เออ อืม
เพราะว่าบางทีคือทางผู้กำกับเนี่ยต้องเหมือนแบบว่าเขียนบทเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่ให้หนังอ่ะมันได้รสชาติแล้วก็มีอรรถรสที่มันมากขึ้น
อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าสักๆดิบๆเลยก็ต้องมีแบบว่าแต่งรสเติมกลิ่นให้มันเป็นแบบแอคชั่นดราม่าแบบให้คนดูแบบสนุกหน่อยอะไรประมาณนี้
คือมีความเพิ่มเติมรายละเอียดไปมากขึ้น
ใช่ ก็เลยยืดเวลาไปหน่อยปรับบทมา2รอบแล้วปรับบทมา2รอบ
แต่ได้รับชมกันแน่นอน
ได้รับชมแน่นอน
FC ต้องรอหน่อยนะอันนี้คือหนึ่งข้อแล้ว
ครับ ใช่ เดือนหน้ามีเรื่องหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมแล้วกันว่าเอ้ยตอนนี้เป็นยังไงแล้วเป็นยังไงแล้ววันที่10น่าจะเปิดบวงสรวงนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ยังไม่อยากบอกอะไรเยอะเดี๋ยวรออัปเดตกันไปใกล้ๆถึงประมาณนี้
เอาคำถามที่2เกี่ยวกับช่องเราเลยดีกว่าเพราะว่าน้องๆติดตาม EP พี่แอลมาก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่แอลเนี่ย EP เขาจบหรือยังเรื่องเขาหมดหรือยังเอาเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเจอพี่แอลแล้วเราค่อยถามพี่แอลดีกว่าว่าเรื่องเขาเนี่ยเล่าไปจบหรือยังมีตอนไหนที่ไม่ได้เล่าไหม
โอ้โหเรื่องโม้ผมมีเยอะ <laughs> เรื่องโม้
พูด อย่าพูดอย่างนี้ดิเสียยี่ห้อกันละครั้งหนึ่งหมด
ไม่ใช่มันเป็นคำพูดเฉยๆเราไม่ได้ขี้โม้เหมือนแบบว่าเรื่องสิงขี้คุยเรื่องซุยเรามีเยอะ
อ๋อ
ประมาณนี้ถามว่าจบยังไม่ได้จบแต่แค่ว่าแบบเขาก็ยุ่งด้วย
อืม อืมอืม
ผมก็ยุ่งด้วยเวลามันรัดตัวกัน
ครับ ครับ
ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับไม่ได้ห่างหายไปไหนยังอยู่ในใจเหมือนเดิมแล้วก็มาสุยให้ฟังเหมือนเดิม
อืม อืม
ยัง
น่าจะมีแหละ EP พิเศษเดี๋ยวรอเวลาก่อนช่วงนี้ยุ่งอยู่
ใช่
ถูกไหมฮะ
นิดหนึ่งครับช่วงนี้ผมจะวุ่นๆหน่อยว่าเดินสายถ่ายหลายที่ครับ
โอ้แสดงว่าเข้าข่ายไอเราก็หล่อซะด้วย นะ ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นกันเลย
ใช่ไหมว้าวุ่นดิเพราะว่าขนาดมาตั้งแคมป์กับผมเนี่ยเอาคนเฟกยกมาเพราะทำกิจกรรมใหม่ด้วยอะไรอ่ะต้องให้ติดตามไลฟ์สด
ใช่ ไลฟ์สด
เก็บกดไม่หาระบายเลยดิ
ผมเลยแม่งโคตรเบื่อชีวิตเลยตอนเนี้ย
มันว้าวุ่นอะไรขนาดนั้น
เมียนะถ้าลองทำอะไรให้มันอย่างหนึ่งนะ
อืม
แม่งจะใช้เราทุกวันผมก็เลยเวลามันใช้ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรพอไม่ทำแม่งก็บ่นใช่ไหม
อืม อ่า
วันนั้นผมก็เหงาอ่ะมาขายของอยู่ข้างล่างหน้าบ้านใช่ไหมล่ะให้ผมขายคอนเฟกผมก็ขาย
อืม
ทุกอย่างแล้วขายแม่งทุกอย่างให้ขายทุกอย่างอ่ะให้ไลฟ์สดอ่ะผมก็นั่งขาย ผมอ่ะซื้อผม2กระปุกผมก็ดีใจแล้ว
อืมอืม
จริงส่วนมากไม่ซื้อกันไม่รู้เป็นไรไปซื้อคนอื่นหมด
คือสมความต้องการปรารถนาของภรรเมียใช่ไหมคือ
ซื้อปุ๊บเห็นกดซื้อผมก็โอ้โหแบบว่ามีคนซื้อแล้วจบก็คือว่าขายของนะอะไรประมาณนี้
นี่ถ้าเปรียบเหมือนข้างในนี่เหมือนมีให้ยอดเลยนะเหมือนเสมียนจ่ายยอดอ่ะ
ให้ยอดถ้าวันนี้มึงไม่ได้4กระปุกมึงโดน
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนี้ ผมก็ขายไปปุ๊บวันนั้นช่วยจังหวะว่าผมแบบว่าน้ำไหลไฟดับเลยขิงแบบว่าขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดคือว่าครบเครื่องเลยครบเครื่องเลยมวยนี่แบบครบมาก
เออ เออ
ก็มีคนมาช่วยอุดหนุนกัน
อืม
อุดหนุนได้มา20 บาทโอ้โหดีใจ
โอ้
ดีใจ
อันนั้นไลฟ์แรกเลยในการขายถูกป่ะ
ดีใจแบบว่าผมก็ไม่รู้กี่กระปุกนะ20 บ้านอ่ะก็ซื้อกัน
คือตั้งเป้าไว้แค่2กระปุกก็ยังดี
จริงปะวะเนี่ย
เออ
แม่งแบบสั่งหลอกปะวะอะไรเงี้ยก็เลยดีใจแต่ความดีใจอ่ะมันมีความโชคดีจะมีความโชคร้ายอยู่ในตัวเพราะอะไรรู้ไหมเย็ดเคผมขับรถมาเนี่ยมาหาเพื่อนอ่ะผมไม่รับงานเช้า
อ่ะ
งานเช้าไม่รับออกจากบ้านมากี่โมงวะนัดกัน
นัดกันเจอที่เนี่ยเที่ยงเพื่อนออกได้ประมาณ
7 โมง
โอ้ย
7 โมงเช้า
7 โมงเช้า
7 โมงเช้าที่ปกติผมนอนตี 4 ตี 5
แล้วไลฟ์คืนนั้นอ่ะที่บอก30หลังคาเรือน20 หลังคาเรือนไลฟ์จบถึงตีอะไร
นั่นแหละ ไลฟ์สดโอ้โหตีอะไรก็ไม่รู้มืดอะ
แล้วเช้าตื่นมา 7 โมงเลยนะ
แล้วก็ใช่ออกมา7 โมงประมาณตี 3หรือตี 4ไม่รู้
เออ
นอนอ่ะแล้วก็ออกมา7 โมงขับรถมานี่ปึ้มทำกิจกรรมกันนู่นนี่นี่รอถ่ายฟ้าฝนก็หลงก็เดินไปผมก็รอเพื่อนก็นัดอะไรกันเสร็จปุ๊บจนมืดแล้วผมก็ไม่ไหวแล้วพอไม่ไหวปุ๊บผมก็อยากจะนอนประมาณเที่ยงคืนได้ก็บอกว่าอยากนอนนะไม่ไหวแล้วรู้ว่ามันบอกว่าอะไรทำไมไม่ไลฟ์
อืม
ทำไมไม่ไลฟ์
อุ้ย อุ้ย
ทำไมวันนี้มึงไม่ไลฟ์
อุ้ย
ก็บอกว่าแม่วันนี้เขาไม่ไหวนะเขาง่วงนอนขับรถมาก็เล่าให้มันฟัง
เราคือเอาเสียงคนน่าสงสารด้วยนะ
ทำไมไม่ไลฟ์ ทำไมไม่ไลฟ์ทำไมมึงถึงไม่ไลฟ์
เฮ้ย
แม่งจี้อย่างเงี้ย
เอาแล้วไง
ก็บอกเอาเธอเขาไม่ไหวเธอแบบว่าจะอะไรขนาดนี้วะแทนที่จะแบบว่าห่วงผัวมึงแบบห่วงขายของ
เออ
อะไรของมึงวะ
เออ
ผมก็เลยแบบว่ารู้สึกไม่พอใจอ่ะผมก็เลยเดินมาบอกโค้กเพื่อนไหนๆก็นานๆเจอกันทีขายของให้หน่อย
อืม <laughs> อ๋อก็เลยอ๋อวันนั้นใช่ไหม
<laughs> ได้ ให้เพื่อนช่วยไลฟ์วันนั้นให้เพื่อนช่วยไลฟ์วันนั้นประมาณนี้ก็ถือว่ารอดตายไปได้มา8
เออ
บ้านโอ้โหก็ถือว่ารอด
อืม โอ้ยแต่ซึ่งบอกว่าเนี่ยมายิ่งมาพูดคุยอย่างเงี้ยนะความเป็นรถถังฝั่งธนใน80ให้2ไอ้กล้วยทอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นรถถังฝั่งธนในช่วงในโซเชียลแคมถ้าย้อนไปในปีนู้นก็โอ้ยกี่ปีละ
ปีตั้ง
ที่สมัยท้าไขว้ท้ารบท้ายิงเดี๋ยวนี้หมดไปแล้วที่พูดมานี่ไม่มีเรื่องตีรันฟันแทงเลยมีแต่เรื่องทำมาหากินวันๆเพราะอะไร
ปี 5 กว่า อยากให้หลายๆคนลองมองผมหลายๆด้านนะครับแล้วก็ลองปรับทัศนคติกับผมเอาไม่รู้จักผมจะมาด่าผมเองนะผมขี้เกียจเถียงในไลฟ์อ่ะก็ลองปรับทัศนคติเอานะครับว่าการใช้ชีวิตแบบผมในยุคปัจจุบันนี้กับใช้ชีวิตแบบผมในเวอร์ชั่นเมื่อก่อนอ่ะ
อืม อืม
มาแตกต่างกันไงอะไรที่มันมองเห็นอนาคตมากกว่าอะไรที่อยู่กับครอบครัวได้นานมากกว่าอะไรที่มีความสุขมากกว่าก็คือปัจจุบันผมไม่อายทำกินนะครับผมขายทุกอย่างอะไรขายได้ผมขายผมพูดผมทำผมขายซื้อไม่ซื้อไม่รู้แต่คือว่าขายอ่ะวันนี้ไม่ซื้อวันหน้าเขาก็ถ้าเขาเอาไปลองชิมเขาอาจจะติดใจก็ได้ใช่ไหมนะเพราะของผมแม่งไม่มีขี้ริ้วขี้เหร่นะไม่ให้เสียยี่ห้อรถถังหรอกเก่งไม่อร่อยไม่ถูกใจคอมเมนต์มาด่าผมปรับปรุงให้ถ้าไม่ถูกใจจริงๆนะแต่ส่วนมากมันจะเป็นแบบว่าดีอยู่แล้วประมาณนี้ส่วนมุมไม่ดีครับเชื่อผมอันไหนลดได้ลดเลิกได้เลิกอย่าไปทำ
อืม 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 เออ อ่า อืม การที่แบบพลิกตัวเองจากโจรน่ะกลายเป็นคนปกติทั่วไปในสังคมที่เขายอมรับได้เนี่ยในการขายของนี่ก็กลับเจอปัญหาผมอยากจะถามว่าปัญหาในตอนนี้ในการไลฟ์สดมันก็ต้องมีพวกมาคอมเมนต์ไม่ดีคอมเมนต์แบบว่านู่นนี่นี่นั่นในทางลบมีไหม
นอ เจอบ่อยแต่ผมเจอไม่เยอะสมมุติว่าคนดูผม 1,000 ก็จะมีเข้ามาอยู่ประมาณ2 คน
กับการขายคอนเฟกต์เนี่ยนะ
2 คนจะมีคนเข้ามาอยู่ประมาณ2
อืม
ถึง 3 คนเท่านั้นไม่เกิน3
อ่า
คน
อืมส่วนมากจะมาแบบพูดว่าอะไร
ก็จะ เพื่อ
อ๋อ
ขี้กุ๊กปลอมอะไรเงี้ยแบบยังด่ายังแบบว่าอย่าประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วแอลรู้สึกไงพอเจอคอมเมนต์พวกนี้ขึ้นมาแบบทั้งที่เราเนี่ยตั้งใจทำเนี่ยงานสุจริตถูกป่ะในการไลฟ์สดขาย ขนมอะไรเงี้ย
ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าผมสงสารเขา
เพราะอะไรอ่ะเขามาว่าเราเขามาเหน็บแนมเราไปสงสาร
ผมสงสารเขาผมสงสารเขาเขาอาจจะเป็นโรคก็ได้
อืม อืม
เขาอาจจะเป็นโรค เขาอาจจะเป็นโรคก็ได้ครับผมสงสารเขาผมไม่ค่อยแบบไปเถียงหรือไปว่าเขาหรอกแต่ผมอาจจะเข้าใจเขาเพราะว่าโลกที่เราผ่านมาก็เจอพวกนี้บ้างแต่แค่ว่าเราไม่เป็นแค่นั้นเองแบบอีแอบอะไรเงี้ยแอบด่า
อืม อืม อืม
โปรไฟล์ไม่มีหรือไม่ก็มาพูดว่าเราเสียหายทั้งที่ไม่รู้จักกับเราเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเกลียดใช่ไหมผมสงสารเขาเขาอาจจะแบบตอนเด็กเคยไปโรงเรียนแล้วโดนแบบเพื่อนขยำกระดาษปาใส่หัวอะไรเงี้ยใส่แว่นหนาๆหรือไม่ถือกระเป๋าใบใหญ่ๆโดนล้อในซอยอะไรเงี้ย
อืม เออ ครับ แล้ววิธีตอบโต้ของ แอลโอรสนี่ยังไงเจอคนนี้
ตอบโต้ของผมครับ
อืม
ผมก็จะให้โอกาสเขาผมจะคุยกับเขาก่อนแล้ว
ในไลฟ์เลยนะ
ใช่ผมจะคุยแบบนี้เลย
อืม กับคนเป็นพันเนี่ยนะคุยพร้อมกันเลย
ใช่ ผมก็จะถามคุณเลยว่าเนี่ยคนดูผมเนี่ยเท่านี้ผมไลฟ์มาชั่วโมงแล้วมีคุณเนี่ยเข้ามาด่าผมมีคนเดียวเข้ามาเนี่ยก็คือถามว่าคุณรู้สึกไงเป็นโรคหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาที่บ้านไหมแล้วก็ผมว่าจะจี้ประเด็นเขาเลยว่าผมอ่ะจะไม่บล็อกนะในครั้งแรกเนี่ยจะไม่บล็อก
อืม อืม อืมเตือนเตือน
คนเราเนี่ยมันพลั้งพลาดเผลอผิดไปอ่ะแก้ไขกันใหม่ได้
อืม
ผมก็เจอเคสที่ขอโทษผมกลับมาเยอะ
รอ
พี่ผมขอโทษครับพี่ผมเกลียนครับผมบอกว่าเฮ้ยคือผมรับไหว้อ่ะ
เออ
ผมก็ขอโทษเหมือนกันนะ
เฮ้ยผมดูอยู่ไลฟ์สดแอลจะไหว้ใครให้ของขวัญใครให้อะไรขอบคุณ
อ่ะผมก็ขอโทษเหมือนกัน เจอหน้ากันนะครับเจอหน้ากันไลฟ์หน้าเข้ามาทักพูดคุยกันเป็นพวกกันดีกว่า
อืม
เป็นพวกกันอย่าเป็นศัตรูเลยเพราะเราไม่รู้จักกัน
อ่า
ผมไม่ได้ทำอะไรให้คุณเกลียดคุณก็ไม่ต้องมาเกลียดผมไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านไปวันนี้ขอโทษขอโพยกันเป็นเพื่อนกันติดตามกันไว้มีอะไรช่วยเหลือกันได้คุณทำอะไรผมอุดหนุนผมทำอะไรคุณอุดหนุนก็ช่วยกันสัมมาสัมไป
อืม อืม อ่าฮะ
กลับกลายเป็นเพื่อนกันซะมากกว่าประมาณนี้ถามว่าคนคิดไม่ได้มีไหมก็ส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยส่วนมากก็จะแบบพอผมบอกปุ๊บเขาก็จะไม่ค่อยคอมเมนต์เพิ่มแล้วก็จะหายไปเลย
ครับ
บางคนก็มาขอโทษส่วนน้อยจริงๆผมเจอมาร้อยละคนร้อยละคนจริงๆที่แบบว่ายังพูดแบบยังล้อหลอกอยู่อะไรทำตามแบบเพื่อเหมือนแบบว่าแบบโดนกดดันเด็กมากตอนอยู่ที่บ้านอ่ะโดนกดดันจัดอะไรเงี้ย
อืม ครับเราคิดเป็นแบบนั้นไหม
อาจจะแบบพวกนี้อาจอยู่ในซอยอาจจะชอบไปดึงหางแมวอะไรเงี้ย
เออ
ดึงหางแมวแหย่หูหมา อะไรเงี้ย
เออ
ชอบแกล้งสัตว์อะไรประมาณนี้ผมก็เข้าใจผมก็บล็อกครับถ้าแบบคุยกันแล้วปรับทัศนคติเข้ากันไม่ได้ผมก็ ต้องขออนุญาตนะครับบล็อก
เฮ้ยเป็นคำตอบที่แบบไม่น่าเชื่อว่าได้จากรถถังฝั่งธน ทีนี้ปัญหาอีกหนึ่งปัญหาเลยต้องบอกว่ารถถังฝั่งธนแม่งเจอแน่นอนเพราะว่าผม search หาที่ไรเนี่ยค้นหาที่ไรแม่งขึ้นมา เฟซปลอม
เฟซปลอม
วิธีแก้ไขวิธีที่จะแก้ไขมันยังไง
เฟซปลอมนะสำหรับผมวิธีแก้ไขอ่ะผมไม่สแปมไม่สแปมไม่อะไรเลยทักอย่างหนึ่งปล่อยไปตามเวรตามกรรม
ไม่แจ้งความไม่อะไรไม่
มันเคยทำแล้วอ่ะมันไม่ได้ผลมันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาเพราะว่าคนส่วนมากก็จะรู้อยู่แล้วพวกนี้จะฉลาดนะจะเหมือนเลยว่าจะมีเพื่อนร่วมกันไปหลอกเพื่อนร่วมกันพอมีเพื่อนร่วมกันปุ๊บเขาคิดว่าใช่ก็เลยกด
อืม
อยากให้ดูผู้ติดตาม
ดูที่ไหนสังเกต
ของจริงของปลอมกดรู้
อืม
มันมีผู้ติดตามใช่ไหม
อืม
ข้างหน้าขึ้นผู้ติดตามมันจะมีตัวเหมือนคล้ายๆ Wi-Fi อ่ะลองจิ้มดูก็ได้จิ้มดูก็รู้แล้วว่าผู้ติดตามจริงหรือปลอม
อืมอืม อืม อ่า
ดูจากยอดไลค์ดูจากคอมเมนต์ก็ได้ใช่ไหมล่ะยอดไลค์เยอะๆจะเป็นของเราอยู่แล้ว
อืม อ่า
ที่เหลือพวกนี้จะเอามาโปรโมทสร้างมาโปรโมทแล้วก็อย่าไปติดตามหรือว่าอย่าไปอะไรเขาประมาณนี้เฉยเพิกเฉยอย่างเดียวผมโอ้โหเยอะมากนะเข้าไปอ่ะ
อืม เฮ้ เยอะไหม
โอ้โห มากมายมหาศาล
มีความแบบน่าเบื่อไหมบางที
มีทั้งแอปอื่นด้วยช่องทางอื่นทักมาส่งข้อความมาหาผมส่วนตัวแบบว่าพี่มีคนเอาพี่ไปหลอกแบบจีบหญิงอะไรเงี้ยบางทีผมก็เสียดายนะ ตัวจริงหรอกตัวจริง
เฮ้ย
ตัวจริง
เฮ้ยเหี้ยเป็นไรอะ เฮ้ย ไปไหนวะ เอ้าดูดิ จับหน่อยเร็ว น้องจบ
แล้ว
เร็วดิเร็วดิช่วยหน่อยหน่อยเร็ว เร็วจับน้องดิ
ได้แล้ว
บ้าปะเนี่ย อะไรอ่ะ
ได้แล้ว
น้องจมน้ำอ่ะ
เฮ้ยเอาเพื่อนช่วยน้อง
บ้าเหรอ
เพื่อน
น้องจมน้ำบ้าเนี่ย
นี่แหละจมน้ำ
ให้ช่วยน้อง ช่วยน้องก่อนเร็ว
เพื่อน
หัวร้อนบ้าเลยวะ แกหัวร้อนไปวะน้องจมน้ำ
จมน้ำก็ช่วยแล้วอ่ะ
ว่าเก่งบ้าเปล่า
เพื่อน
ใจแกแม่โคตรได้เลยว่ะ
กล้องหลักไหนกล้องต้อนอยู่ไหน
กล้องอะไรกล้องอะไร
กล้องต้อนอยู่ไหน นู่น นู่นเพื่อนผมเห็นตั้งแต่แรกแล้ว ช่วยน้องด้วยช่วยน้องด้วยโอ๊ยปลอมปลอมมากนะช่วยน้องด้วยโอ๊ยน้ำตกน้ำปลอมรู้แล้วรู้ตั้งแต่แรกแล้ว
โอ๊ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
กล้องแอบอยู่นู่นกล้องหลังพี่นี่กล้องตัวหนึ่ง
กล้องมันแอบเรียนแล้ว
ดู
ไหนก็รู้แล้ว ได้พี่ของเกมโอเวอร์
หลอกไม่ได้นะกาลครั้งหนึ่งทำไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จ
เอ้า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมดูกล้องซ่อนก็เห็นแอบใส่น้ำแดงมันก็เห็นทำอะไรไม่เนียนเลยนะครับจะแกล้งผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับ
ไปไหนอ่ะ แล้วหายไปแล้วเอาไม่เนียนที่ผมได้หรอก เขาไม่ขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้
ทำไม
เก่งไปแล้ว
เอ้า
แล้วผมจะขึ้นยังไง
ไปขอพี่แอลเลย โอ้โหเนี่ยสัญชาตญาณโจรแม่งก็คือโจรถึงแม้มันจะกลับตัวกลับใจแล้วในยุคนี้นะครับรถถังฝั่งธน ไม่สำเร็จขอโทษทุกคนด้วยครับผมที่ทำไม่สำเร็จผมก็ไม่รู้ว่ามันรู้ได้ไงคือทุกคลิปอะที่ทำมามีคลิปนี้ที่แม่งแบบว่าเนียนสุดแล้วพวกกล้องเนี่ยคือเราติวเข้มเลยว่าแอลเนี่ยโจรมันก็คือโจรใช่ไหมเพราะหนึ่งมันขี้ระแวง มันขี้เอ้ย ดูดิเนี่ยคือเราก็ระแวงมันด้วยนะคือเดี๋ยวว่าคือเอาจริงรู
ไม่สำเร็จ้
นานยัง
เมื่อวานเข้าห้องน้ำเจอถุงเลือดก็
โอ้โห
บอกทีมงานไปว่าเฮ้ยใครเอาเลือดมาเล่นอะไรไม่ได้คิดอะไรพอมาตอนเช้าปุ๊บมาพูดโน้มน้าวให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเราก็สงสัยว่าทำไมต้องพูดหลายรอบให้เราเปลี่ยนเพื่ออะไรเปลี่ยนทำไมแสดงว่าแม่งต้องรวมหัวแกล้งอะไรเราแน่เลยนี่หว่าแล้วก็นั่งสัมภาษณ์ทีมงานน่ารักมาก
ทำไมอ่ะ
สระผมให้กันน้ำแดงเต็มหัวเลย
เอาแล้วแกเห็นได้ไงแกนั่งสัมภาษณ์กับผม
ทีมงาน เพื่อมันคงเป็นสัญชาตญาณคงเป็นสัญชาตญาณน้ำแดงเอ่ยกล้องเอ่ยทีมงานอยู่เนี้ยแอบทีมงานแอบมองผมเมื่อ
แกเห็นขนาดนั้นเลยวะแบบนั่งรู้ว่ามันอยู่รู้นะเว้ย
จะ ทีมงานแอบมองเพื่อแล้วทีมงานเพื่อนแกต้องไปบอกทีมงานแกใหม่ว่าอย่าทำแบบนี้ถ้าจะแกล้งผมอ่ะ
ได้ยินป่ะ
ต้องเนียนกว่านี้นะ
ได้ยินป่ะ
ต้องเนียนกว่านี้
ครับ
อย่าแบบ ทำทำไม ไม่สำเร็จนะครับภารกิจนี้กับกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ
กางเกงผมอะ
เฮ้ยยังเอาเกงอีกเหรอ
มันหายไปแล้ว
เหี้ยแผนก็แตก
จริงๆนะเนี่ย
มันจับได้ด้วยมึงยังเอาเกงเหรอ
เฮ้ยแต่ยอมรับทีมงานอยู่คนหนึ่งหลอกได้เนียนมากนะครับหลอกได้เนียนมากกางเกงหลุดมันยังแบบว่าไม่เอามือขึ้นมาจับผมเห็นแล้วรู้แล้วแกล้งกันมาพอผมดึงกางเกงปุ๊บผมนึกว่ามันจะเอามือขึ้นมาจับย่ะมันไม่จับเว้ยมันปล่อยไหลไปเลยโอ้โหงานดีนะครับ
อย่างน้อย
งานดีนี่คือดากนี่แบบขาวจั๊ว ขาวจั๊วจริงเมื่อกี้เกือบขึ้นจากน้ำไม่ได้อะพอถอดปุ๊บอย่างนี้เลยปึ้ง
หรอ
มาพี่แดนเสือ
คือแม่งแบบวางแผนมาแบบ 3-4 วันได้ที่แบบว่าเพราะว่าเราต้องมองว่าแอลแม่งมันเป็นคนที่ขี้ระแวงขี้สงสัยขี้เอ๊ะเอ๊ะนู่นเอ๊ะนี่อะไรก็ไม่รู้เอ๊ะเขาไม่สำเร็จจริงขอโทษ FC ด้วยนะทำให้ผิดหวังแต่ยังว่านะแต่คลิปนี้ก็ถือว่าสุดๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีนะไม่ตลบหลังผมด้วย
แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าใครคิดจะทำร้ายผมก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะครับระวังตัวไว้ด้วยเพราะว่าผมกลับ
มันเตรียมไม่ทัน
มาทำช่องแล้ว
เอาแล้วกันเอาแล้วหนึ่งคนนั้นต้องเป็นกูแน่เหมือนเตือนเป็นในอ่ะเอาฝากผลงานหน่อย
ได้ ก็ฝากช่องมาด้วยแล้วกันก็ YouTube ก็กลับมาทำเหมือนเดิมนะครับรอตอนนี้ผลิตคลิปไว้เยอะแล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อยลงเพราะว่ารอให้มันสต็อกเยอะๆก่อนแล้วก็ปล่อยลงทีเดียวเลยเพิ่มจะได้ดูไม่ขาดสายกันนะครับ L บ้าไม่เลิก LA แล้วก็
ก็เป็นช่องเดิมนะบ้าไม่เลิก
ใช่
LA
แล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งคือพิมพ์คำว่ารถถัง
คือ เฟซบุ๊ก
รถถังจะเชื่อรถถังเคยดูว่ารถถัง ไม่รู้อีกไม่ใช่ก็ฝากรถถังมาด้วยอะไร พิมพ์คำว่ารถถังนะครับเป็นบ้านฟ้าบ้านฟ้าอะครับบ้านฟ้า
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
เป็นบ้านฟ้าพิมพ์ว่ารถถังนะครับเพิ่งเปิดคลิปใหม่เริ่มปล่อยคลิปลงไปพอสมควรแล้วก็ฝากบ้านฟ้าไว้ด้วยแล้วก็
นี่เอาขึ้นมาอย่างนี้เลย
ฝาก YouTube ไปด้วยเหมือนเดิมบ้านไม่เลิก LA นะครับติดตามผลงานกันขอบคุณมากครับ
โอเคครับติดตามผลงานรถถังฝั่งธนด้วยนะครับจะมีอะไรมาเรียกรอยยิ้มกันแน่นอน
ใช่
FC ที่ถามหาก็รอติดตามเหมือนเดิม
แกล้งเหมือนเดิม แกล้งเป็นหลักระวังไว้เถอะ
โอเคแล้วผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับอยากจะมีคลิปนี้นะก็ต้องช่วยกันกด Super Thanks กันมาด้วยนะครับเพื่อจะเป็นต้นทุนในการทำงานของเรานะ
อยู่ตรงนี้ Super Thanks นะครับ Super Thanks เหรอ
แล้วก็เป็นกำลังใจของเราในการทำงานนะครับผมโอเคคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามรถถังฝั่งธนผมด้วยนะครับนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ